ผิวมันขี้เหร่นะคะแหม่มจะปอก ผิวขี้เหร่ขี้เหร่ออกนะคะฝรั่งหลงตาค่ะทุกท่าน ฝรั่งกิมจูหลงตานะคะ มาชิมรสชาติกันค่ะอร่อยแค่ไหน มากินฝรั่งกิมจูกันค่ะทุกท่านฝรั่งกิมจูลูกนี้เนี่ยนะคะใช้ปุ๋ยคอกค่ะ หวานกรอบหรือไม่ กรอบมากค่ะทุกท่าน รสชาติหวาน หวานเล็กน้อยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานจะชอบรสชาตินี้มากเลยค่ะ นะคะ ฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรสชาติฝรั่งกิมจูซึ่งแหม่มใส่แต่ปุ๋ยคอกมันจึงจืดไปนิดนึง เราจะไปใส่ปุ๋ยใหม่กันค่ะทุกท่านแหม่มได้ปุ๋ยขี้แดดนะคะหรือดินหนังหมามา สำหรับใส่บำรุงฝรั่งกิมจูของแหม่มต้นนี้ ไปลงมือใส่ปุ๋ยขี้แดดกันเลยค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะ วันนี้แหม่มจะพาทุกท่านมาบำรุง ฝรั่งกิมจูของแหม่มนะคะ ฝรั่งกิมจูต้นนี้เนี่ยแหม่มปลูกมาได้สักประมาณ10 เดือนแล้วค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ ปลูก3ต้นเหลือรอดต้นเดียวต้นนี้ของแหม่มนะคะได้กินไปละ2 ครั้ง รอบที่แล้วเนี่ยแหม่มบำรุงเขา ด้วยปุ๋ยคอกธรรมดานะคะแต่ว่าวันนี้แหม่มมีปุ๋ยวิเศษค่ะ แหม่มได้ปุ๋ยวิเศษมาจาก จังหวัดสมุทรสาคร <laughs> สาครนะคะเนี่ยค่ะ ก็เลยจะมาดูแลบำรุงเขาหน่อย นะคะวันนี้แหม่มมี ฝรั่งอยู่2ลูกที่จะห่อนะคะแล้วก็นู่นค่ะ อีก2ลูก ฝรั่งหลงตา แอบออกลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ดูสิคะลูกใหญ่มากลูกโตเบ้อเร่อเลยแต่แหม่มคาดว่าเน่าแน่ๆเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะเดี๋ยวเราพิสูจน์กันสิว่าฝรั่งไม่ได้ห่อเนี่ย มันเน่าไหม โอ้โห เปื้อนดินเลยค่ะ ติดดินเลย แก่จัดได้ที่แล้วนะคะ2 ลูกดูสิคะ หลงตา แม่มันก็ไม่ค่อยได้เข้าสวนสักเท่าไหร่ นะคะ แล้วมันก็อยู่ต่ำด้วย โอ้ ฝรั่งหลงตา วันนี้แม่มจะตกแต่งกิ่งนะคะ ห่อ ทำหญ้าใส่ปุ๋ยนะคะ แม่มได้ปุ๋ยขี้แดดค่ะทุกท่าน ปุ๋ยขี้แดดหรือดินหนังหมามาจากสมุทรสาครนะคะ โอ้ ลูกโตมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยพิสูจน์กันนะคะว่ามันจะโอเคไหม ต้องล้างก่อนค่ะทุกท่านดูสิ หมกอยู่ในดิน นะคะ เนี่ยค่ะทุกท่าน ดินหนังหมานะคะ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขี้แดดนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นสาหร่าย มันเป็นตะไคร่น้ำนะคะ ที่อยู่ผิวดินนาเกลือนะคะ ทุกท่านมันไปศึกษาข้อมูลดินหนังหมาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า มันเป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งที่ ดีมากนะคะ มันมีคุณสมบัติคือช่วยเสริมเพิ่มความหวานให้ กับผลไม้นะคะ ให้กับพืชที่ให้ผล นะคะ แถวภาคกลางเนี่ยเขาจะใช้ดินหนังหมาเนี่ยนะคะสำหรับใส่ส้มโอ นะคะส้มโอแถวแถวบ้านแพ้วสมุทรสาครอะไรแถวนั้นอะสมุทรสงครามเนี่ยเขาจะใช้ดินหนังหมาประเภทนี้แหละค่ะนะคะ ใส่ในสวนมะพร้าวนะคะ ใส่ในสวนส้มโอนะคะมะพร้าวและส้มโอก็จะเพิ่มรสชาติได้อร่อยละมุนกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะแหม่มก็เลย ซื้อมานะคะ3 ถุงแบบนี้ค่ะทุกท่าน3 ถุง100แหม่มก็เลยซื้อมานะคะ จะมาใส่พืชผลพืชที่ให้ผลในสวนนะคะ ในสวนของแหม่มเนี่ยนะคะ วันนี้แหม่มก็เลยจะทดลองใส่กับฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิมจูของแหม่ม ฝรั่งกิมจูเนี่ยนะคะ เราห่อเราก็จะได้ฝรั่งที่ มีผิวสวยๆนะคะ แล้วก็ใส่ดินหนังหมาเข้าไปด้วยนะคะ ดินหนังหมาหรือขี้แดดเข้าไปด้วย ก็จะได้ความหวาน หากนะคะ หากข้อสันนิษฐานของแหม่มนะคะ มันสำเร็จเนี่ยโอ้โหมันจะสุดยอดมากเลยนะคะแหม่มจะหาฝรั่งมาปลูกอีกนะคะ แล้วก็ ปลูกอีกสัก10 ต้น น่าจะปลูกสัก10 ต้นก็พอค่ะห่อไม่ไหว นะคะ แล้วแหม่มก็จะได้ฝรั่งกิมจูที่มีรสชาติอร่อย นะคะ เพราะว่าปุ๋ยขี้แดดเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้อยู่ นะคะ เอาละเรามาลงมือเลยค่ะลำดับแรกเนี่ยนะคะแหม่มจะตกแต่งกิ่ง ทำหญ้าแล้วก็ห่อฝรั่ง2 ลูกนั้นนะคะ ฝรั่ง2 ลูกนั้นจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าปุ๋ยขี้แดดของแหม่มเนี่ยมีผลต่อความหวานฝรั่งกิมจูต้นนี้มากน้อยแค่ไหน เรามาลงมือทำหญ้ากันเลยค่ะ หญ้าเนี้ยแหม่มก็จะถากๆแล้วก็จะกลบโคนเขาไว้เหมือนเดิมนะคะ หน้าแล้งเนี่ยหญ้าเป็นมิตร กับต้นไม้มากเลยค่ะช่วยคลุมดินนะคะเดี๋ยวแดดจะจัดไม่นานเขาก็ยุบ นะคะเหี่ยวแห้งตายไปเองนะคะ โอ้ยเกะกะกิ่งเดี๋ยวแหม่มตัดแต่งกิ่งก่อนดีกว่า แหม่มจะแต่งกิ่งตามประสานะคะตามประสาความคิดไม่ได้มีหลักวิชาการอะไร แหม่มจะเอาโคนโปร่งๆหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะตัดกิ่งข้างล่างออก แล้วก็จะ ให้เขาเป็นปุ๋ยไป แหม่มจะ เอาความสูงของฝรั่งกิมจูต้นนี้สักประมาณ2 เมตรนะคะเพราะว่าถ้ามันสูงมากกว่านั้นเนี่ยเก็บไม่ไหวค่ะ เก็บลำบาก นะคะแล้วก็จะเอา โคนเนี่ยโป่งๆหน่อย โคนโป่งๆหน่อย เพราะฉะนั้นแหม่มก็จะ นี่เลยตัดเลย <laughs> เกษตรเกินค่ะ ทำตาม สิ่งที่เราชอบนะคะ ใบเยอะเกินไปตัดออกหน่อย นะคะ เฉาะดินหน่อยนะคะ เวลาเรารดน้ำปุ๋ยจะได้ลง วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะคะแหม่มศึกษาดูตามเพื่อนๆในคลิปวิดีโอเนี่ย วิธีการใส่นะคะก็ใส่ในวงรัศมีร่มเงาของเขาอะนะคะ ปุ๋ยขี้แดดเนี่ยนะคะเขาจะมี แร่ธาตุพวกโพแทสเซียมพวกฟอสฟอรัสเยอะเลยค่ะไปศึกษาคนที่เขาใช้ครั้งแรกเนี่ยนะคะเขาบอกว่า ไอ้ดินหนังหมาเนี่ยมันเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่ทำ นาเกลือมากนะคะมากเลยเป็นปัญหาก็คือว่าเขาจะต้องลอก พวกดินหนังหมาพวกนี้หรือขี้แดดพวกนี้ออกก่อนที่จะปล่อยน้ำเพื่อทำนาเกลือนะคะเขาก็เลยขุดลอกๆไปทิ้งไว้กองไว้นะคะในบริเวณแถบบ้านของเขาเนี่ย นะคะเขาสังเกตเห็นว่าแตงโมที่มันเกิดในกองขี้แดดเนี่ยมันงามมากนะคะเขาก็เลย คิดว่า ไอ้ขี้แดดเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นปุ๋ยชั้นดีก็ได้นะคะเขาก็เลย เอาไปทดลองนะคะเอาไปทดลองกับสวนส้มโอนะคะแล้วก็ปรากฏว่า ส้มโอเนี่ยมันมีรสชาติที่ดีมากรวมทั้งเขาเอาไปทดลองกับสวนมะพร้าวนะคะปรากฏว่ามะพร้าวมันมีรสชาติที่ดีนะคะโดยเฉพาะมะพร้าวที่ น้ำจากทะเลไม่หนุนมาแล้วเพราะว่าการสร้างเขื่อนหรือการสร้างสิ่งกีดขวางน้ำทะเลไม่ให้เข้ามาในสวนเนี่ยนะคะรสชาติของ มะพร้าวเปลี่ยนไปนะคะพอใส่ปุ๋ยขี้แดดไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า รสชาติของมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมันดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นเพราะว่าในปุ๋ยขี้แดดนี้ค่ะทุกท่าน นอกจาก มันจะมีโพแทสเซียม มีฟอสฟอรัสแล้วเนี่ยมันก็จะมี เกลือนะคะเกลือนะคะ โซเดียมคลอไรด์ด้วยเนี่ยนะคะมันทำให้รสชาติของผลไม้ดีขึ้น นะคะวันนี้เลย มาพิสูจน์หน่อยว่าถ้าเราใช้กับฝรั่ง นะคะโดยเฉพาะฝรั่งกิมจูเป็นฝรั่งที่มีรสชาติที่ดีแล้วเนี่ยความหวานความอร่อยมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะคะเอาละแหม่มก็โรยๆตามเนี่ยนะคะรัศมีพุ่มเสร็จแล้วแหม่มก็จะเอาฟางมากลบ แล้วก็เอาหญ้าที่ถากเมื่อกี้เนี่ยนะคะกลบชั้นบนอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้น้ำนะคะ ได้มาแล้วค่ะฟางนะคะฟางเก่าแล้วก็ฟางที่หลุดจากปากวัวนะคะ นี่ค่ะ ฟางที่หลุดจากปากวัวมันก็จะมี ขี้วัวเพิ่มมาด้วยนะคะ ผลไม้ที่เราปลูกเองที่บ้านนะคะเรามั่นใจเลยว่าปลอดภัยไร้สารพิษ 100% นะเพราะฉะนั้น ใครที่มีเวลานะคะหรือมีพื้นที่ในบ้านในสวน หาพืชผักมาปลูกนะคะหาผลไม้มาปลูกนะคะฝรั่งมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยวันนี้แหม่มทดลองฝรั่งก่อนนะคะแล้ววันหลังแหม่มก็จะ ไปใส่กับ มะม่วงค่ะ มะม่วงของเราจะได้หวานอร่อยยิ่งขึ้น เอาละค่ะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับการพิสูจน์ของแหม่มด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้แดดนะคะ หรือดินหนังหมาให้กับฝรั่งกิมจูของแหม่มผลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับแหม่มด้วยนะคะ ลาทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ